สวัสดีครับ พบกันกับอาบังกินเที่ยวรีวิวกับอาบังครับวันนี้พามาดูฟาร์มแกะกับที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับข้างหลังผมก็คือฟาร์มแกะนะครับ มีแกะอยู่ประมาณสามถึงสี่สิบตัวได้ครับประมาณ ก็มีอาหารคอยบริการให้กับเด็กๆหรือว่าใครที่อยากจะให้อาหารแกะนะครับ มีอาหารแกะบริการอยู่ครับ บริเวณรอบๆจะมีภูเขานะครับล้อมรอบ มีลานกาแฟเล็กๆด้วยนะครับคอยบริการอยู่ข้างๆฟาร์มแกะ บริเวณอากาศสดชื่นดีครับ มีภูเขามีอะไร ล้อมรอบ มาเที่ยวกันได้นะครับ ฟาร์มแกะครับสบายบรรยากาศดี มีแกะ เยอะเลยครับเด็กๆชอบกับแกะ บรรยากาศดีอากาศดีครับอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีนะครับ นี่ครับ ล่างให้อาหารแกะนะครับ ตอนนี้มีแกะ ใครที่จะให้อาหารก็มาให้ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีแกะอยู่รอกินอาหารอยู่ ดูแกะนะครับน่ารักตัวตัว เอาอาหารมาให้กันได้ ข้างหลังผมเนี่ยครับพอมายืนปุ๊บก็แกะก็มายืนรอเลยครับ ยืนรอจะกินอาหาร อาหารแกะ มีเป็นกอง
น้องนั่นนั่นแกะอยู่ที่ตัวนั้น น้องขึ้นน้องน้องขึ้นกับน้องวรกัดเร็ว